สัญญาค่ะว่าจะลดน้ำหนัก
พี่เอิร์ธ
ว่าไงครับ
วันก่อนครับ
ครับ
ไม่ใช่วันนี้ครับ
ยิ่งต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
ส วัยที่ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภศรสิริปานีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธค่ะ ก็ <laughs> ยากแล้วก็ชอบกินด้วยค่ะ ชอบกินมากๆ แต่ว่าช่วงนี้กินไม่ได้ค่ะกำลังลดน้ำหนักอยู่ นี่มันคือการแนะนำตัวเองเลย
อืม
R B F C No ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงพระตนพิพัฒน์
Girl, you never meant Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. It's the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie.
La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da.